โอเคครับก็มาอยู่กับผม iseeyou ครับเราอยู่กับน้องหมอคนนี้ ฮะโอเค ไม่ทันวันนี้นะเราก็จัดเป็นนอก เฮ้ยตังกูมีอยู่106 ล้านนะฮะ เราจะเอายังไงดี จัดเป็นนอกเหลือก้อนกี่เอ็มวะ เฮ้ย02มีใครขายหินเลยใช่ไหมอะ ธาตุนอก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  ล้านกว่าเลย30 ก้อน 35M มา 35M เลยเหรอ ธาตุนอกน่าจะออฟไม่ยากมั้งเอาเฮียกูต้องดึงลมด้วยดิ เฮ้ยออฟธาตุอะไรอยู่ธาตุน้ำเหรอดึงน้ำมา2 ก้อน เพื่อมันจะติด10แม่งเลย กูว่าไม่น่านะ ไม่น่าเฮียบวกติด10เลยนะฮะอ่ะ อะไรแค้นไม่พอกูไม่ใช่ อ่ะแหกแล้วโอเค ออฟให้แหกออฟง่ายมากแต่ออฟให้ติดสิครับสำหรับเพจนี้เพจ10.11อะไรวะ18โอเค 10.18อ่ะ เฮ้ยเอ้ยเดี๋ยวใจเย็นๆธาตุนอกนะนอกเรามี30 ก้อน ออฟ2ออฟ3ออฟ4ฮะ ออฟ5แล้วก็6เฮ้ย6แตก 8K ไม่น่าเลยที่ท้ายดิโรบิน นายอย่าทำแบบนี้กับเราดิ สงสัยน่าจะถอดคลุมออฟน่าจะดีกว่านะฮะ อ้าวกูกดแล้วทำไมไม่ไปวะ เมาส์กูเป็นอะไรหรือว่าเครื่องกูเป็นอะไรเนี่ยเครื่องอย่าดับก็เป็นพอนะ เย้ย โอเค แม่งกูไม่ใส่มาแล้วนะครับสำหรับคลุมเนี่ย คือมันไม่ช่วยอะไรกูเลยอะคลุม เป็นแข่งเป็นสิ่งที่เป็นเรียกว่าอะไรวะ คือสิ่งหลอกลวงไปซะแล้วนะฮะตอนนี้ ผมรู้สึกว่าคลุมไม่อยู่ในสายตาของผมฮะ4 5อุ้ย5แตก เยเค มันจะหมดกี่ล้านเนี่ยสำหรับแพทนี้ฮะ แค่8เองนะ โอ้ย ให้ตายเถอะโรบิน มันยากมากเลยนะเราว่าเนี่ย โอเค ตอนนี้ตังกูไม่เอามานะชิบหายเนี่ย สารภาพที่มอบให้ หมอคงยืนสงสัยอยู่ว่าทำไมผมไม่ใส่คลุมอะ เนื่องจากใส่คลุมแล้วไม่ติดกูก็ยังกูเลยไม่ใส่ นะคุณหมอ เอสบิยา ว้าว ยูฮู เอ้ยแม่งบวกยากจังเลย เจมใจเย็นดิ ปรับแพทมาอย่างนี้ไม่ไหวนี่จ๊ะ โอ้ยแหกอีกแล้วบวก3ก็แหกนะเนี่ย ว้าก 5 6 อ้าว6ก็แตกแล้ว กูใส่คุมก็ได้จีมยังไงไงกูเนี่ย ใส่คุมก็ได้ใส่คุมก็ได้นางกินเฮ้ยใส่คุมก็ได้ ใส่ตัวเดียวก็พอ เรามีสเต็ป เราต้องมาวัดใจกันดูว่ามันจะติดหรือเปล่าวิธีนี้3 4เฮ้ย ไม่ไหว ไอ้หอยทำไมวะเนี่ย มันจะหมดกี่ล้านเนี่ยสำหรับแผ่นนี้แม่งตังกูจะหมดเลยนะ 20M โอ้โหตั้ง100 ล้านเนี่ยแม่งการทำไม้เท้าอันเดียวนะมันเป็นอะไรที่เหี้ยมาก โอเคใส่คุมหรอก ใส่คุมเถอะฮะ ไม่ใส่ก็แหกใส่ก็แหกกูจะเอายังไงกับมันไม่รู้เหมือนกันนะฮะ กดแล้ว8แล้ว โอเคแม่งหมดไป80 ล้านน่ะ นบยากมากเลยอะกูดูแล้ว เป็นอะไรที่แม่ง ขัดใจจริงๆอะ โอเคฮะสำหรับคลิปนี้เราก็ขอจบไว้เพียงแค่เท่านี้นะครับผมบ๊ายบายครับ